กันจอมพลังและไอซ์รักชนกมีการพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นที่มีความสำคัญและเป็นปัจจัยในการเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงของสังคมในปัจจุบันมันเป็นประเด็นที่มีความรุนแรงและเป็นเรื่องที่มีความเป็นไปได้ทั้งที่ดีและไม่ดี มันเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากในการสร้างความเข้าใจและความเป็นสังคมที่ดีกว่า กันจอมพลังกล่าวว่าตนไม่ได้ลากมาแขวนใครแต่เป็นผู้ช่วยเหลือชาวบ้านชายแดนและต้องการให้คนเข้าใจว่าการสนับสนุนเงินเป็นสิ่งที่สำคัญแต่ไม่ใช่สิ่งเดียวเท่านั้นต้องมีการสนับสนุนให้กับทหารที่อยู่ชายแดนทั้งเงินเดือนและค่าเสี่ยงภัยซึ่งเงินที่โอนเข้ามาเพียง สี่พัน บาทเท่านั้นซึ่งน้อยกว่าเงินเดือนจริงๆมากแต่ก็ยอมรับว่าการช่วยเหลือของกันจอมพลังเป็นสิ่งที่ดีและมีความสำคัญ ไอซ์รักชนกกล่าวว่าตนยอมรับว่ากันจอมพลังทำดีในเรื่องที่เกิดเหตุฉับพลันแต่ต้องมีการสนับสนุนให้กับทหารและชาวบ้านชายแดนอย่างรวดเร็วและต้องมีการเปิดเผยข้อมูลให้ชัดเจนซึ่งการที่กันจอมพลังลงพื้นที่ช่วยเหลือชาวบ้านชายแดนทำให้คะแนนนิยมของเขาสูงขึ้นมาก กันจอมพลังกล่าวว่าตนไม่ได้มีความสัมพันธ์กับนายธรรมนัสซึ่งเป็นคนช่วยเหลือในเรื่องเงินทองและสิ่งของต่างๆแต่เป็นคนช่วยเหลือในการประสานงานติดต่อกับส่วนราชการซึ่งเป็นสิ่งที่ดีและมีความสำคัญในการช่วยเหลือชาวบ้านชายแดน ไอซ์รักชนกกล่าวว่าการออกรายการที่มีนักสิทธิ์มาขึงพืชเป็นสิ่งที่ไม่ดีและทำให้เกิดกระแสความเกลียดชังซึ่งการที่มีคนได้ยินและเห็นเรื่องราวนี้ทำให้เกิดความเสียหายต่อสังคมกันจอมพลังกล่าวว่าตนไม่ได้สั่งให้แฟนคลับออกไปล่าแม่มดแต่เป็นคนที่ไม่สนับสนุนความรุนแรง ไอซ์รักชนกกล่าวว่าตนไม่เห็นด้วยกับเหตุผลของคุณอังคณานีลภัยจิตแต่เห็นว่าต้องตอบโต้กัมพูชาในเรื่องที่ทำความเสียหายต่อประเทศไทย แต่ต้องมีการพิจารณาการปฏิบัติการให้เหมาะสมซึ่งกันจอมพลังกล่าวว่าตนมีคลิปและหลักฐานเกี่ยวกับเรื่องที่ไอถามแต่ไม่เกี่ยวกับเรื่องข่าวของพรรคประชาชน กันจอมพลังกล่าวว่าตนไม่ได้รับเงินจากนายธรรมนัสแต่เป็นคนช่วยเหลือในการประสานงานติดต่อกับส่วนราชการและยืนยันว่าคนสนับสนุนหลักของตนเป็น เอฟ ซี ไอรักชนกถามว่าถ้าตรวจสอบเส้นเงินของกันจอมพลังกันตอบว่าเอาเลยครับ มันเป็นเรื่องที่สำคัญและมีความเป็นไปได้ทั้งที่ดีและไม่ดีมันเป็นประเด็นที่ควรมีการพูดคุยและเปิดเผยข้อมูลให้ชัดเจน เพื่อให้คนเข้าใจและสร้างความเข้าใจและความเป็นสังคมที่ดีกว่า